สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
เอาละครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าวงแหวนโรงเรียนน่าอยู่นะครับมาดูว่ากิจกรรมนี้สมมติคุณต้องการ1 skin ต้องใช้ทั้งหมดกี่คัมภีร์ขั้นสูงกี่คูปอง วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 13 มีนาคมนะครับก็ราวๆ 6 วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับส่วนอัตราการออกของนะครับกล่องดินสอนะครับจะอยู่ที่ 66% นั่นเองนะครับแล้วก็จำนวนที่เราต้องใช้เนี่ยต้องใช้อยู่ที่ 20 อันนั่นเองนะครับโอ้ยอะไรเนี่ยนะครับโอเคครับเรามาสรุปกันเลยนะครับสมมติคุณต้องการ1 skin นะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด 20 กล่องดินสอแรกเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 150 คูปอง หรือว่า150 คัมภีร์ขั้นสูงหรือว่า 900 คูปองนะครับต่อไปต้องการนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรชุดนะครับชุดที่ต้องใช้ทั้งหมด 5 อันแรกเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 40 คัมภีร์ขั้นสูง หรือว่าราวๆ 120 คูปองนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ สมมติคุณต้องการ skin ที่การันตีที่ ใช้ 20 กล่องดินสอแรกเนี่ยต้องใช้ทั้งหมด 150 คัมภีร์ขั้นสูง หรือว่า 900 คูปอง สมมติคุณต้องการชุดนะครับที่ต้องใช้ทั้งหมด 5 กล่องดินสอแรก ต้องใช้ทั้งหมด 40 คัมภีร์ขั้นสูง หรือว่า 120 คูปองนั่นเองนะครับถ้าถามผมว่าพี่ครับอะไรเงี้ย skin ไหนเนี่ยคุ้มที่สุดกับพี่นะส่วนตัวผมมองไปที่ skin ของไวโอเรโตนะครับกับ skin ของวิปสปุถือนั่นเองนะครับเพราะ2 skin นี้เนี่ยเป็น skin แนว Color Blast นะผมชอบมากเลยนะ ชอบมากเลยนะครับผมโอเคแต่ว่าถามว่าจะสุ่มไหมผมก็คงไม่สุ่มครับผมจะเก็บคัมภีร์ขั้นสูงเอาไว้สุ่มในกิจกรรมที่ skin เนี่ยจะมีเอฟเฟกต์ warp นี่นะครับผมเชื่อว่า สักวันมันต้องมีอ่ะฉะนั้นผมก็จะเก็บรอไว้แล้วกันนะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะฮะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมีกิจกรรมหนึ่งเป็นกิจกรรมกล่อง skin นักฆ่านะครับโดยกล่อง skin นักฆ่านะจะเป็นกล่องนะครับเปิด1ครั้งในราคา199 คูปองนะครับเปิดเสร็จแล้วมันจะสุ่ม1 skin ที่คุณยังไม่มีให้คุณนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าวัดดวงเลยนะผมถ้าถามผมว่าพี่ครับอะไรเงี้ยน่าเติมหรือเปล่าครับส่วนตัวผมมองว่า skin ที่คุ้มๆเนี่ยก็จะมี 1 2 3 4 skin นะครับ เนี่ย skin ที่ไม่คุ้มเนี่ยจะมีทั้งหมด6 skin นะครับที่คิดว่าค่อนข้างจะเกลือเนาะฉะนั้นโอกาสออกมันอยู่ประมาณ นะครับ 40% นะครับโอกาสออกที่จะได้ skin ที่จะ rare นะอยู่ที่ 40% นะครับฉะนั้นก็199คูปอง ลองดูไม่เสียหายนะครับแต่ผมก็คงไม่ลองทุกคนนะครับวันนี้ทุกคนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถามว่าน่าเติมไหมผมก็มองว่า มันก็น่าเติมสำหรับคนที่มี skin พวกกากๆพวกนี้แล้วนะครับ จะถามว่ามันก็กากมันไม่ได้กากมันแค่เอฟเฟกต์จางเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับพวก skin พวกนี้นะครับ แต่ก็สำหรับใครที่มีฝั่งขวาหมดแล้วเนี่ยก็อย่างผมว่าน่ามากๆเลยนะแต่ว่าสำหรับใครที่ไม่มีก็ต้อง ผมว่าเก็บตังค์ไว้ก่อนดีกว่านะครับผมประมาณนี้ทุกคนสำหรับทั้ง2กิจกรรมนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยพรุ่งนี้ผมต้องไปสอบนะครับผมที่มอรามคำแหงนะฮะ ซึ่ง ผมมาถึงแล้วแหละผมมาถึงหอเพื่อนผมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาดูกันเลยว่าใครดูคลิปของเราจบกันบ้างนะครับผมคลิปที่แล้ว นะฮะสวัสดีคุณสวัสดีครับสวัสดีคุณชื่ออะไรนะชื่อหลักอินดีนะผมเอา skin นี้ดีไหมผมได้ 70% แต่ผมไม่ใช่ main ด้วยแต่ skin นี้ บินแทนเดินอะไรนะบินแทนเดินอ๋อน่าจัดถ้าไม่ใช่ main ผมว่าไม่ต้องเอาหรอกนะจริงๆไม่แนะนำนะฮะ สวัสดีคุณคิรวยคุณด้วยนะผมกึ่มจัดนะฮะสวัสดีคุณไหวป้าด้วยผมสกายทันเดอร์นะฮะ skin เท่นะครับผมไม่ใช่มาหลอดแต่เป็นมาหลอกนะเอาเฮ้ยอะไรอะเซอร์วิสเคอเรนตี้สวัสดีคุณไทยสกายด้วยนะครับไม่มีอะไรแล้วจะเม้นคิดไม่ออกนะสวัสดีคุณโซโลด้วยนะครับผม เย่เม้นแรกนะครับอุ้ยใครอ่ะโอ้โหดูคลิปจบด้วยสวัสดีคุณอาวาวรัชยาเลยครับผมนี่ขอบคุณมากนะครับสวัสดีคุณ Need not to know ด้วยนะครับโอเคเอาทำไมมันกดอะไรไม่ได้วะ เน็ตเป็นไรอ่ะเฮ้ยเน็ตกากเฮ้ย เน็ตกาก ประมาณที่คนสำหรับกิจกรรมในวันนี้ถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า08สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับยังไงเดี๋ยว 11 โมงอาจจะมีกิจกรรมใหม่ต้องรอดูต่อไปแต่ว่าตอนนั้นผมจะสอบเสร็จหรือเปล่าต้องมารอกันอีกทีละกันนะครับไปเจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊าย